โอ้ ไปไปไปพี่น้องใส่ตุ้ม เบิ่งแต่ตุ้มมาแล้วเบิ่งแต่ผู้แบกมาแล้ว <laughs> จังได้ <laughs> รอบนี้บ่มานบ่กลับ ตามสายรายงานมาว่าเด็ดที่สุดเด้อบัดนี้นะอ้าว เอาเว้าไปย่างไปสั้นเลยกอง อดทนพี่น้องเอ้ย <laughs> สายรายงานมาแล้ว
ใส่กูได้
ช่วยอ่ะ จังน้อยจึงช่วย <laughs> คุลักคุเลทาง สมควร <sighs>
บอกซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนเด้อครับเด้อ
อืม
กูใช้คิดให้
อ่า
แล้วมันมีอันกันสั่นพอมี
อ่า กำลังข้ามน้ำพี่น้องข้ามน้ำเหมาะ
เจ้าของซ่องเพิ่นเด้อเจ้าของซ่องเพิ่น
ตายตายตาย เป็นอะไรแบบนี้อยากมาไกล ว่าหมายหมายเด็ดหมายเด็ด หูซึกละตี อ้าวพักก่อน
อารมณ์เลย
เออพี่น้องเอ้ย
อันนี้ใช้เครื่องมือตี
บ่ได้ยามให้เบิ่งบ่ได้กู้ให้เบิ่งเด้อ เนื่องจากฝนตกเอาโทรศัพท์ไปนำบ่ได้ เมื่อคืนนี้แข่งฝนเลย <laughs> สมควรสมควร ได้อยู่สิบปลายโลเนาะคืนหนึ่ง แล้วไปสรุปนำกันที่สร้างตะซิงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นเบิ่งถ้าเบิ่งจักหน่อย ไปตุ้มกลับนี่เด้อย่างส่งสมงย่างออกไปเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้ ตัวใดก็ตัวบักใหญ่เมื่อคืนอ้าแต่ยาน เอียน คนหกสิบเซนพุ่นติความใหญ่ ถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่าใหญ่ส่ำใด จักหน่อยจึงสรุปอยู่บ้านเนาะ บายเด้อ มาพี่น้อง สรุปเด้อโอ้ย มาเบิ่งหม้อพี่กะได้
ไทยเขา
โอ้โห
เอาน้ำเหย้าๆก่อนเนาะ
อืมน้ำใส่ก่อน อืม <laughs>
ย่างอยู่
ยังอยู่
ยาวเป็นหกสิบพู้นแหล้วตัวนี้ ถึกสี่โต๊ะไอ้หลังนี้นะหลังตัวใหญ่
บ่ใส่หม้อกันก่อนนะ
อืม
สิโตเต็มแล้ว
เต็มเลยนะ พยายามตุ้มนี่ขึ้นเต็มอยู่ถึงไปเลยนะ ตายทำไง โอ้มีแต่ตัวรุ่นนี้มาเนาะคักเนาะ
จะเขาไปคนเด็กไล่นะ
เอาคือใต้ตัวนี้
บ่ตายบ่ตายปะไว้ในนี้จะเบิด
มันมันอันนั้นมันคายอันนั้นละมันเหงาสิละ
อืม
มันบ่บดได้อะมันเหงา
วันคนมึง
ปะลุ่มปะนอกนี่จะฝรั่งนะเนาะ
ปะได้
ปะเอาในเครื่องนี่ก็ได้ติไอ้เล็บปะอยู่ส่วนก่อน
มัดห้อยตะแลนไปคูนึงล่ะ
บ่ตากเลยปะ
ตักแล้ว
มัดมัดมัดห้อยตะแลนเลยล่ะนี่ เจ้าเสือกมันไม่ไว้
อันนี้เอียนดอนเตียนบ่แม่นเนาะ
บ่ได้เอาไปเจ็บมา
อันนี้มัน มันกินแล้วมันคายนะเนาะ มันเข้าตุ้มแล้วมันคายเหงื่อออกโอ้ นี่ อันนี้ก็มันกินแล้วมันคาย
เอาอันนี้ก็ได้เอา จะเอาตัวนี้
ปลาดุกน้อย
ต้องเข้าใกล้บ่เนาะอยู่ในไร่เนาะ
แล้วก็เอาไปนำวะ
จักหน่อยสิสั่งให้เบิ่งพี่น้องว่าได้จักโล
เขาคำไก่กับไร เขาบ่ไปซันไปใส่เหรอนะเขาบุญนาย จักหน่อยให้นายเข้มไปใส่เลย
เรื่องน้อยนี้
เดี๋ยวเด็กเที่ยวเห็นไหเห็นหน้า
ควร มันยังอ่อนเพลียอยู่เนาะ
คิดหน้าคิดได้นี่ไปโอเคแหละ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสรุปเบิ่ง
โอ้
โอ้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 
เจ็ดโล สิบสามโล
เท่าไหร่ สิบสามโลโอ้ยังน้ำอยู่เนาะ
ได้อยู่วันเป็นโล
วางเลยไหมไอ้จับอยู่มันยังอันนั้น อืม
ได้อยู่สองโล
สิบสามโล โอ้สมควร <coughs> หมายหมานอยู่หมานอยู่